โอเคครับผมสวัสดีกันด้วยนะครับอยู่กับรายการอ่า Fake News นะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมานำเสนออ่าที่สถานะโบราณอ่าอ่าที่เก่าแก่กันนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันข้างหน้าเลยนะครับผมว่าจะเก่าขนาดไหนปะโอเค ไหน
เห็นไหม
ใช่ปะวะ อ๋อใช่ใช่ใช่เจอแล้ว
ใช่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  มานี่มานี่มานี่
หอยทากเจอหอยทากครับทุกคนทุกคนทุกคนน่ากลัวมากครับหอยทากหอยทากโอ้ my god โอ้แม่สาวน้อย
ว้า ลงมาลงมา ข้างล่างก็มีข้างล่างก็มีข้างล่างก็มี ชิบหายเลย
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาดูเลย มาแกเตาแกเตาน้อย
เตอร์พีเตอร์ไปไหนลงมาลงมาลงมา
ผมเจอหอยทากข้างหลังตัวหนึ่งมัน มันจ้องผม
ผมว่าไม่รอดแล้ววะ
เออไปไหนไปไหน
มันมาวิ่งมันมันวิ่งมามันวิ่งมา
ขึ้นขึ้นโดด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  คุณสีเลือดไหมคุณสีเลือดไหม
ผมถ่ายอยู่
ไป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 
เออ
โอเคเรากำลังจะเดินทางกลับที่เดิมกันแล้วนะครับผมโอเค
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
อ้าเมื่อกี้ผมเกือบ
การโอเคก็
ตาย
ตายไปแล้ว
ไปนะครับ ปลอดภัยไปด้วยดีนะ อยู่รอดปลอดภัย
เออตายไปแล้วดีกว่า
ทุกคนโอเค ขอจบคลิปเท่านี้
ฮู้
ยังอัดไม่เสร็จเลยโอ้
ฮู้
อัดตรงนี้ก็ได้เรารอดปลอดภัยนะผม